ประกบคู่เรียบร้อย วอลเลย์บอลหญิง U21 ชิงแชมป์โลก 2025 รอบ 8 ทีม บวกรอบจัดอันดับ วอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี ที่เมืองสุราบายา ประเทศอินโดนีเซีย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ระหว่างวันที่ 7 ถึง 17 สิงหาคม 2568 ล่าสุดได้ทีมครบทั้ง 8 ทีม ที่จะได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไป ประกอบด้วย แชมป์เก่าจีน อิตาลี ตุรกี ญี่ปุ่น อาร์เจนตินา บราซิล โปแลนด์ และบัลแกเรีย โดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ได้ทำการประกบคู่เริ่มตั้งแต่รอบ 16 ทีม ก่อนแบ่งสายออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ขณะที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่แพ้ให้กับจีน ตบรอบ 16 ทีม ต้องหล่นมาเล่นในรอบจัดอันดับ 9-16 ของรายการ จะพบกับอินโดนีเซีย เจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิง U21 ชิงแชมป์โลก 2025 รอบ 8 ทีมสุดท้าย วันที่ 15 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา อาร์เจนตินาพบบราซิล เวลา 14 นาฬิกา โปแลนด์พบบัลแกเรีย เวลา 17 นาฬิกา จีนพบอิตาลี เวลา 20 นาฬิกา ญี่ปุ่นพบตุรกี โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิง U21 ชิงแชมป์โลก 2025 รอบจัดอันดับ 9-16 วันที่ 15 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา สาธารณรัฐเช็กพบเกาหลีใต้ เวลา 14 นาฬิกา เปอร์โตริโกพบสหรัฐอเมริกา เวลา 17 นาฬิกา โครเอเชียพบเซอร์เบีย เวลา 20 นาฬิกา ไทยพบอินโดนีเซีย สำหรับโปรแกรมนัดต่อไป วอลเลย์บอลสาวไทยจะลงสนามพบกับอินโดนีเซีย ในวันที่ 15 สิงหาคม 2565 เวลา 20 นาฬิกา แฟนๆ สามารถรับชมและเชียร์ได้ทางช่อง VB TV
เวียดนามห่วงชื่อเสียง GFIVB ชี้แจงเหตุลงโทษ เชื่อไม่ใช่เพราะตรวจพบเป็นชาย วันที่ 14 สิงหาคม 68 หลังเกมที่เวียดนามชนะเปอร์โตริโก 3-1 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิง U21 ชิงแชมป์โลก 2025 ที่อินโดนีเซีย สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ได้สั่งตรวจสอบเพศของนักกีฬาเวียดนามสองคน ได้แก่ดังทิฮอง และเหงียนฟองกวิง ผลตรวจชี้ว่ามีนักกีฬาหนึ่งรายไม่มีสิทธิ์แข่งขัน ตามข้อ 12.2 ของข้อบังคับวินัย FIVB ปี 2023 โดยไม่ได้ระบุเจาะจงถึงสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ การใช้สารกระตุ้นหรือปัญหาเอกสาร ทำให้จนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่ผลคือเวียดนามถูกปรับแพ้ทุกนัดที่นักกีฬาคนนั้นลงเล่น จากเดิมที่มีสิทธิ์เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย กลายเป็นสถิติชนะ 1 แพ้ 4 หล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม ต้องไปแข่งรอบจัดอันดับ 17-24 ด้านสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามหรือ VFV เชื่อว่าสาเหตุอาจเกี่ยวข้องกับปัญหาเอกสาร โดยเฉพาะสูติบัตรของนักกีฬา เลตรีเจือง เลขาธิการ VFV เผยว่า เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม VFV ได้ส่งหนังสือถึง FIVB เพื่อขอเหตุผลลงโทษอย่างชัดเจน พร้อมยืนยันว่าทั้งทีมและสหพันธ์ ปฏิบัติตามข้อกำหนดทุกอย่าง และเอกสารทุกฉบับถูกต้องครบถ้วน ระหว่างการแข่งขัน ฝ่ายจัดได้ทำหนังสือขอตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของนักกีฬาเวียดนาม 3 คน และให้ส่งสูติบัตรฉบับจริง พร้อมแปลเป็นภาษาที่กำหนดไปตรวจสอบ ผลปรากฏว่าพบนักกีฬา 2 คน มีวันที่ออกสูติบัตรไม่ตรงตามวันเกิด รายหนึ่งออกหลังคลอด 1 ปี อีกคนหลังคลอด 2 ปี แม้ VFV จะชี้แจงแล้วว่าข้อมูลถูกต้อง แต่ฝ่ายจัดก็ยังไม่อนุญาตให้ทั้งสองลงสนาม VFV ย้ำว่าก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ไม่มีใครทักท้วงเรื่องเอกสาร แต่กลับถูกตรวจสอบและลงโทษในช่วงท้ายรอบแบ่งกลุ่ม จึงต้องการให้ FIVB อธิบายอย่างเป็นทางการ เพื่อปกป้องสิทธิ์ของนักกีฬาและชื่อเสียงของสหพันธ์ ช่องถ่ายทอดสด ทีมชาติไทยปะทะทีมชาติเมียนมา แฟนไทยพลาดไม่ได้ 16 สิงหาคม 16.00 น. ถ่ายทอดสดทางททบ 5 HD AIS Play BG Sports True Visions Now เพจ FA Thailand YouTube ช้างศึก ไทย Women's Football การแข่งขันศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน 2025 ASEAN Women's MSIG Serenity Cup 2025 ณ เมืองไฮฟอง ประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ 6 ถึง 19 สิงหาคม 2568 การแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ทีมชาติไทยพบทีมชาติเมียนมา วันที่ 16 สิงหาคม 2568 เวลา 16.00 น. ณ สนามลัชชัยสเตเดียม ประเทศเวียดนาม ถ่ายทอดสดทางททบ 5 HD AIS Play BG Sports True Visions Now เพจ FA Thailand YouTube ช้างศึก ไทย Women's Football
ช่องถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U21 ปะทะเจ้าภาพอินโดนีเซีย ศึกชิงแชมป์โลก วันที่ 15 สิงหาคม 20 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง True Sport 7 VBTV ศึกใหญ่ระดับโลก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U21 ลุยศึกชิงแชมป์โลก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก FIVB Volleyball Women U21 World Championship 2025 ระหว่างวันที่ 7-17 สิงหาคม 2568 ณ เมืองสุราบายา ประเทศอินโดนีเซีย การแข่งขันรอบจัดอันดับ 9-16 ทีมชาติไทยพบ ทีมชาติอินโดนีเซีย เจ้าภาพ วันที่ 15 สิงหาคม 2568 เวลา 20 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง True Sport 7 VBTV